โปนี่เครื่องยังไม่ร้อนครับคุณนก
อ่ะเดี๋ยวดูครับ มากัสเบนก็คงจะลุ้นอยู่หน้าจอครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นสายตรงมาแล้วครับสองยกแรกยังดูคุมคุมเกมอยู่นะครับ เพราะว่าไปปุ้มบามไม่ได้ครับเจ้าโปนี่อาวุธแรง
อืม
สับขาต่อยหน้าสูตรสำเร็จอ่ายืดเกมไปก่อนยืดเกมไปก่อนสายโหดจากพัทลุง บูมบามไม่ได้นะครับโดนหมัดนี่ตีแปลงได้นะครับคุณพิเชษ
เอาละครับเริ่มเจาะขวาล่างมีซ้ายลำตัวเอา
อ่าอ่า อ้าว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 
แม่มีทั้งซ้ายมีทั้งบนมีทั้งล่างครับสลับกันไปครับ
อ้าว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 
แผนเบาขายางแตกซะแล้วครับ
อ้าว
โอ้แม
จะไปอีกคู่แล้วจะไปอีกคู่แล้ว
่ ทำท่าจะยางแตกซะแล้วครับตอนนั้นของเกียรติศักดิ์ โอ้ยเอา
แม่โดนนี่ครับ
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยไหม
โอ้ย
โดน
แม่โอ
โดนพับ
โอ้ย
้ยโอ้
นอกครับ
โอ้
ยโอ
ยต้องนับเลยครับ
้ ย
เอาอีกแล้วครับ แม่สองน็อกแล้วนะครับสองคู่แต่มันโดนจริงนะครับหมัดมวยยุคนี้นาทีนี้อ่างยักษ์ดำเนินจะให้เร่งออกอาวุธ อ้าวเดี๋ยวดูแก้เกมอย่างไรโอ้ยเข่าลอยอ้าว ที่ผ่านมาลืมไปก่อนครับ มีโอกาสพลิกกลับมาได้ครับขอให้สู้ครับคุณพิเชษฐ์
อ่า
เออ
โดนนับก็เสียไปสองแต้ม
เออเออ
ได้สามได้สี่แม่ ได้ลุ้นชิงดำเลยนะครับตีกาเลยครับแต่ว่าต้องตามสูตรนี้เลยนะครับสามได้ก่อนสี่ได้เที่ยวหนึ่ง อ่าไม่เป็นไรครับจะมีเวลาอยู่โอ้พยายามจะคืนไว้ ล็อกมา ตอนนี้จากรับต้องรุกเต็มสูบเลยครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ
แม่จังหวะเปิดเกมระยะประชิดครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันธร เขาเรียกว่ายังยังไม่โดนขานะครับเพราะว่าต้องใช้จังหวะเดินเบียดเข้าไปก่อนครับเนี่ยครับ เพราะว่าโปนี่เตะไม่ได้นะครับพอเตะไม่ได้นี่เกียรติศักดิ์มีโอกาสครับ
อ่าพุ่งเข้าใส่แล้วครับ
โอ้ย
มีสับมีขวาคอเสียบ เขาบอกว่ามวยหมัดแก้ด้วยเข่า จริงหรือเปล่าคุณพิเชษฐ์อ่า
อ่า ตอนนี้น่าจะทะลุไปถึงแสนสองแสนแล้วครับเสียบ ยกที่แล้วทำเห็นได้ชัดนะครับฝ่ายแดง ยกนี้ถ้าได้อีกลุ้นยกสุดท้ายเลยอ่ะพอพยายามจะว่าหัวมุดหัวซุกหัวซุนครับแม่ตอนนี้กระทิงเริ่มจะเข่าเลียพื้นไปแล้วเอ้า ควิดลงไหมไม่ลง แม่ชกเกมรับไม่ดีครับโป
อ่ะควบแล้วนะครับควบแล้วครับฝ่ายแดง เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันธร ลูกศิษย์ของมากัสเบนทีมงานของจิมมี่ไฟแรง แทงสวนกำปั้นนาว น็อกไม่น็อกได้ไม่ได้ตีตื้นได้หรือเปล่า เสียแขกว่าไงสั่งลุยหรือเปล่าแก้ยังไงครับเสียแขก เอาแล้วครับ โอ้โหแทงเข้าไปแทงเข้าไป เอาแทงเข้าไป โอ้แทงแหลมๆแล้วครับคุณเมื่อกี้ตีหลังอีกทีหนึ่ง
แม่จังหวะของโปนะครับไม่มีโอกาสที่จะขยับออกอาวุธเลยครับเกียรติศักดิ์นี่ถึงตัว จังหวะบุกเข้าไปครับเข้าไปดันแทง แม่นี่ครับเกาะแขนไว้ครับ จังหวะไล่แขนสู้ไม่ได้นะครับโปนี่โดนเกาะแน่นเลยทีเดียว
เอาละครับตอนนี้ โปเริ่มจะโงหัวไม่ขึ้นซะแล้วครับโดนเข่าบดหนักๆแบบนี้นะครับเอายังหักได้ แม่ เอาละครับยังดีครับจังหวะนี้ครับช็อตนี้ตัดล่างเอาก้นเตี้ยซะแล้วครับแม่
<laughs> ลูกช้า
อ่าอ่า
ลูก
โอ้ย
อ่าอ่าอ่า
ช้าเอาโดนขาอีกที
โอ้ยโด
อ่า
หนึ่งเอา
นขาครับแม่โดนขา
แม่โดนขาไม่ดีครับแค่นี้
แม่ขาซ้ายไม่ดีครับ
ใช่ เอา
มีออกอาการเหมือนกันนะครับทางด้านของเกียรติศักดิ์
โอ้
เอา
กระทิงกระทิงตอนนี้ทำท่าจะเขาหักซะแล้วแม่เอา
กระทิงนี่โอ้โหโดนจับนะครับกดอยู่เลย
เอาผลักออกไป
เอาพยายามจะผลักผลักต่อยผลักต่อยแม่วันนี้ลูกพี่เสียแขกไม่อยู่ด้วย
อ่า
เอ้ย
เอาผลักนี่ผลักต่อยเอาแม่ดูครับโอ้โห
อ้าว ตอนตอนนี้เขาบอกว่ามือเหนียวกว่ากะละแมที่พัทลุงอีก
โอ้โห
เหนียวหนุ่มเลยคุณเมื่อกี้โอ้โหไม่ไปไหนแล้วครับเกาะไปเรื่อยแล้วครับ
แม่
เอ้
โอ้ยจับเทลงไปครับ
โอ้ย
อ้าว
โปตอนนี้โอ้โห
อย่าไปใช้สะโพกอย่าไปใช้หัวไหล่บิดนะครับ แบบมวยไทยไอ้แบบยูโดนี่ไม่ได้นะครับกีฬามวยไทย
แดงก็หมดแล้วนะ
โอ้หมดทั้งคู่เลยครับคุณพิเชษก็ใส่ตั้งแต่นาทีแรกนะครับ
โอ้โหแต่ว่าเออ โอ้โหสุดๆเลยครับ
กลายเป็นคู่สนุกอีกคู่นะครับต้องชื่นชมน้องๆนะครับ นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ มวยไทยนั้นดังก้องโลกอยู่แล้วนะครับแฟนๆ
แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับสาม สี่ ห้าเป็นของเขาครับ แซงชนะคะแนนโป้ พีเคแสนชัยนักมวยจากสเปน